สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้รายการสมาร์ทสูงวัย ใส่ใจสุขภาพ ขอนำเสนอเรื่อง ความ smart ในวัยสูงอายุจะทำได้อย่างไร ปกติเมื่อคนเราอายุมากขึ้น ตั้งแต่อายุ 35 ปีเป็นต้นไป ร่างกายจะมีความเสื่อมสภาพเกิดขึ้น ความเสื่อมสภาพนี้เป็นกระบวนการทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและช้าๆ โดยจะเกิดความเสื่อมสภาพยังเซลล์ต่างๆของร่างกาย โดยเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย เช่น สีผม สายตา และผิวหนัง ตลอดจนโครงสร้างของร่างกายที่ค่อยเริ่มเปลี่ยนแปลงไป เป็นความจริงที่ว่าความเปลี่ยนแปลงนี้ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ แต่เราสามารถที่จะชะลอความเสื่อมสภาพนี้ได้ มีงานวิจัยที่พบว่าการปรับพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน สามารถชะลอความเสื่อมสภาพของเซลล์ได้ วันนี้จึงขออนุญาตนำเสนอ เรื่องการดูแลและปรับพฤติกรรมของเรา เพื่อทำให้ร่างกายมีความ smart โดยเฉพาะในวัยผู้สูงอายุค่ะ โดยลำดับแรกคือการดูแลร่างกาย การดูแลนี้หมายถึงดูแลร่างกายให้มีรูปร่างและน้ำหนักตัวที่เหมาะสม โดยการปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหาร กล่าวคือการรับประทานอาหารของคนเราควรจะรับประทานให้ครบทั้ง5หมู่และมีความสมดุล ความสมดุลนี้หมายถึงความสมดุลด้านแร่ธาตุและปริมาณ โดยการรับประทานให้ครบทั้ง5หมู่ เน้นผักผลไม้ โปรตีนที่ย่อยง่าย เลือกวิธีการปรุงที่ไม่สลับซับซ้อน ตลอดจนดื่มน้ำวันละ 6-8 ถ้วยแก้ว ฝึกการเคี้ยวอาหารอย่างช้าๆ ตลอดจนฝึกการรับประทานอาหารที่พอเหมาะ คือพอดีอิ่ม สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้ร่างกายของเรามีรูปร่างและน้ำหนักตัวที่เหมาะสม ลำดับต่อไปคือการปรับร่างกายให้มีการเคลื่อนไหวมากขึ้น มีการศึกษาพบว่าการออกกำลังกายจะทำให้กล้ามเนื้อและระบบต่างๆของร่างกายแข็งแรงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบหลอดเลือด หัวใจ การหายใจ ระบบเผาผลาญ หรือแม้กระทั่งฮอร์โมน จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น นอกจากนั้น การดูแลร่างกายโดยการจัดท่าทางให้เหยียดตรง หลังไม่คุ้มงอ ก็จะทำให้ร่างกายเราดู smart และสง่างาม เราจึงควรออกกำลังกายและจัดร่างกายให้อยู่ในท่าหลังตรงอยู่เสมอค่ะ นอกจากมีการดูแลด้านร่างกายแล้ว เรายังต้องดูแลทางด้านจิตใจและอารมณ์ให้ดีด้วย ในการดำเนินชีวิตในปัจจุบันนี้ ย่อมมีสิ่งที่ทำให้จิตใจขึ้นลง พอใจไม่พอใจ เกิดขึ้นเป็น วงจรทุกๆวัน เราจึงควรฝึกจิตใจให้รับมือกับสิ่งที่มากระทบได้ มีหลักคำสอนทางพุทธศาสนาได้สอนไว้เกี่ยวกับเรื่องไตรลักษณ์ อันเกี่ยวเนื่องจาก เรื่อง อนิจจังทุกขังและอนัตตา สิ่งเหล่านี้จะเป็นเกราะกำบังจิตใจทำให้จิตใจเราสามารถเข้มแข็งได้ เข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้น และสามารถต่อสู้ในสิ่งที่จะมากระทบจิตใจได้ ดังนั้นเราทุกคนจึงควรฝึกจิตใจให้สว่างและสดใสให้อารมณ์สดชื่นอยู่เสมอ ไม่ปล่อยให้ตัวเองอยู่ในอารมณ์ที่เป็นลบในเวลานานๆ เมื่อเราจิตใจไม่สบาย ก็ควรจะหาวิธีแก้ไขและหาทางออกที่ถูกวิธี อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นพูดคุย ปรึกษา ระบายความเครียดกับเพื่อนหรือคนที่เข้าใจ นอกจากนั้นเราก็ควรจะพบปะสังสรรค์ในกลุ่มเพื่อน เข้าร่วมกิจกรรมที่มีความสนใจร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมกลุ่มที่ชอบ การที่เราทำกิจกรรมที่ชอบ จะทำให้จิตใจของเราสดชื่น และกระปรี้กระเปร่าอยู่เสมอค่ะ การดูแลตัวเองและปรับพฤติกรรมง่ายๆเหล่านี้ ทั้งร่างกายและจิตใจ เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ด้วยตนเอง และเมื่อเราทำเป็นปกตินิสัยแล้ว จะทำให้เราทุกท่านสามารถสง่า สมาร์ท สูงวัย อย่างมั่นใจได้ สำหรับวันนี้ขออนุญาตจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ